แอมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ T หมาป่าบลูเบอร์รี่กับเกม BoomZ Origin อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นกันต่อนะครับผมในด่านของศึกรังมังกรนะครับ ระดับฮีโร่ใน stage ที่สองนะครับผมซึ่งด่านนี้เนี่ย อ่ามันยากตรงที่ว่าถ้าเราไม่รู้ว่าจะต้องต่อวงจรให้เป็นแบบไหนอ่ะมันก็จะไม่มีทางต่อได้เลยนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าจะต่อให้เป็นแบบไหนนะแล้วมันจะง่ายมากนะครับผมอ่ะซึ่งวิธีการต่อนะครับผม เราก็ดูอันนี้คือรูปแบบนะครับอ่าแบบนี้นะครับผมจะต่อให้เป็นแบบนี้ อ่าตรงแบบนี้นะครับ ตรงกลางเนี่ยจะต้องหมุนมาในตำแหน่งสามทางขวาก็ตำแหน่งสามเอ้ยตรงทางขวานี่ตำแหน่งสองนะครับ ส่วนทางซ้ายเนี่ยตำแหน่งสามรอบแรกเดินมาปุ๊บมาที่ลุงนะครับ เดินมาที่ลุงก่อนแล้วก็ยิงไปที่คันโยกนะ อ่าแบบนี้นะครับ เดินมาที่ลุงแล้วก็ยิงคันโยกนะครับ ทีนี้ทุกฟันเฟืองจะทำการหมุนนะครับ อ่าแต่มันยังไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เราก็ต้องยิงฟันเฟืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้พอยิงไปเนี่ย ทางซ้ายกับทางขวาจะไม่ขยับนะ เพราะว่าไม่มีหินมาทับ ไม่มีอะไรไปกดทับตรงนั้นแล้วนะ มันก็จะหมุนแค่ตรงกลางแค่ที่เดียวนะครับ ใกล้ใกล้จะถึงตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะ ทีนี้มีหินมานะครับ เราก็ยิงไปที่คันโยกอีกนะครับ ทุกครั้งที่เรายิงคันโยกนะ จะมีหินตกลงมานะครับ ทุกครั้งที่ยิงคันโยกหินจะตกลงมานะ แต่ว่าทีนี้หมุนทุกฟันเฟืองนะครับ เพราะว่ามันมีหินกดเอาไว้ อ่า ทีนี้วงจรในฟันเฟืองตรงกลางกับทางขวาเราโอเคแล้วนะครับ เหลือแต่ทางซ้ายที่หมุนอีกแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น นะครับ เราจะหมุนทางซ้ายอีกแค่หนึ่งครั้ง แต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียกหินนะครับ เราต้องใช้หิน ต้องเอาหินลงมากดปุ่มสีแดงเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะต่อให้มันหมุนได้นะ ก็เลยต้องจำเป็นต้องยิงคันโยกนะครับ เพื่อให้หินเนี่ยตกลงมานะครับ แต่ว่าตรงกลางก็จะหมุนไปด้วยนะครับ แต่พอตรงกลางหมุนไปก็ยังไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวเรารอรอบถัดไปนะครับ รอรอบถัดถัดไป แต่ว่าทีเนี้ยทางทางขวาเราเนี่ยเราจะไม่เปลี่ยนตำแหน่งแล้ว เราจะต้องทำลายหินนะครับทำลายหินทางขวา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมุนไปด้วยแล้วมันจะพังหมดนะครับ เราก็ต้องกด skill นะครับ แล้วก็ยิงนะ เพราะว่าหินค่อนข้างหนานะครับ อาจจะอาจจะยิงไม่แตกได้ แล้วถ้ายิงเสร็จเนี่ย ถ้าปรับคันโยกได้จะดีมากเลยนะครับ ลองดูนะ ยิงปุ๊บปรับมุมดูซิ อ่าไม่ได้นะครับ <laughs> จะลองว่าเออถ้ายิงหินได้ปรับคันโยกเลยอย่างเงี้ยมันจะประหยัด turn กว่าไหมนะครับ แต่ว่าเอาแบบนี้แหละนะครับ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องแบบจริงจังขนาดนั้นเนาะ ต่อไปเราก็ปรับคันโยกนะครับ ทีนี้มันจะหมุนตรงกลางกับทางซ้ายนะครับ อ่าหมุนตรงกลางกับทางซ้าย ชึบตรงกลางทางซ้ายโอเคทางซ้ายอยู่ในตำแหน่งที่โอเคแล้วทางขวาก็โอเคแล้วนะครับเหลือแต่ตรงกลางทีเนี้ยเพราะฉะนั้นหินเอาหินออกนะครับเอาหินออกไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหมุนมั่วนะเอาหินออกไปครับเพราะว่าตรงทางขวาเราก็โอเคแล้วซ้ายก็โอเคแล้วทีเนี้ยเจอหินลงมานี่กำจัดออกให้หมดนะครับเราจะหมุนเฉพาะตรงกลางอย่างเดียวนะครับ เอาออกให้หมดเออแบบนี้นะครับผม เราต้องรักษาเอาไว้นะครับอย่าให้มันหมุนมั่วให้มันหมุนแค่ตรงกลางพอนะครับ เอาละตรงกลางครับผมต่อไปแต่ว่าทุกครั้งที่ยิงคันโยกเนี่ยหินก็จะลงมาอีกนะครับ หินก็จะลงมาแน่นอนเดี๋ยวลองยิงไปปุ๊บ มันก็จะหมุนตรงกลางพร้อมกับแถมหินมาสองก้อนนะครับ อ่าหมุนแค่ตรงกลางนะครับแล้วก็หินลงมาสองก้อนปุ๊บแบบนี้แต่ว่าตรงกลางต้องหมุนอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งถ้าหมุนแบบนี้มันไม่ได้เราต้องทำลายหินนะครับทำลายหินทั้งสองก้อนออกไปให้ได้นะครับซึ่ง turn เราก็เหลือเฟือนะครับเราทำลายหิน turn ละก้อนเลยก็ยังได้นะเพราะฉะนั้นทำลายหิน turn ละก้อนนะครับแบบนี้ โอ้หวาดเสียว <laughs> อย่าให้มันโดนคันโยกนะครับโดนคันโยกนี่เล่นใหม่นะครับ งั้นถ้าแบบนี้ถ้าแก้เราก็ควรจะยิงเป็นแบบนัดเดียวก็พอเนาะตรงนี้กันกันที่จะพลาดไปโดนคันโยกนะครับส่วน turn นี้ก็จัดการหินทางฝั่งสีฟ้าครับทางขวานะจัดการ ปึ๊บเกือบเลย เออโอเคครับผมทีนี้หินก็ไม่มีแล้วนะ เราก็จะหมุนตรงกลางได้อย่างสะดวกสบายนะครับโดยที่ข้างๆมันจะไม่เปลี่ยนนะครับ เอาปรับมุมลงมานะครับ แล้วก็ยิงไปที่คันโยกแล้วมันก็จะแถมหินลงมาด้วยนะครับซึ่งเราก็ต้องการอยู่แล้วนะครับต้องการหินลงมาด้วย อ่าตำแหน่งตอนนี้ตรงหมดแล้วนะเหลือแค่หมุนไอ้เฟืองเล็กๆให้มันเชื่อมต่อกันนะครับเราไม่ต้องไม่ต้องไปยิงคันโยกนะเดี๋ยวมันหมุนอีกนะครับกดข้ามนะครับผมตรงเนี้ยกดข้ามแล้วเดี๋ยวมันต่อให้เองเลยนะเพราะมีหินมากดทับแล้วนะครับนี่เห็นไหมหินกดทับปุ๊บทำให้มันต่อกันทีนี้วงจรมันเชื่อมกันทั้งหมดแล้วนะครับทำให้มีพลังงานเปิดประตูได้เรียบร้อยนะครับก็เป็นอันผ่านสามดาวนะครับอ่าผมก็ได้ผ่านสักทีเนาะสามดาว <laughs> โอเคนะครับผมก็เล่นไม่ยากหรอกเนาะยังเหลือ turn อีกเหลือเฟือเลยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม อยากให้สอนด่านไหนเพิ่มเติมอีกก็บอกกันได้นะครับผมขอบคุณที่มารับชมมากๆเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมาป่าตัวน้อยตัวนี้ด้วยนะครับหงิงหงิงห้องห้องบอกบอกนะครับส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับถ้าใครอยากจะไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับก็สามารถดูได้ทางฝั่งนี้ได้เลยนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับขอบคุณครับห้องห้องบอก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 ห้องห้อง